สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็จะมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าดอกพิมพ์ประกาย ลักษณะดอกนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย ลายนี้นะคะจะเป็นลายแบบใหม่สวยและก็น่ารักมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบริบบิ้น3เส้นนะคะ จะมีขนาดที่น่ารักกระทัดรัดแบบนี้เลย ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักทุกสีเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงจากริบบิ้นธรรมดานะคะ ริบบิ้นเนื้อทราย นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว น่ารักทุกสีเลย เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำลายนี้นะคะ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้เราจะตัดมาทั้งหมด2ชุดนะคะ ก็จะมาดูชุดแรกก่อนเลย จะเป็นสีขาวตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นขนาดเบอร์ 2 เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ 3 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 55 เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นกากเพชรแบบใส เราก็จะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกันนะคะ จำนวนทั้งหมด 6 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 25 เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลม นี่นะคะ แบบนี้ 1 ด้านแล้วอีก 1 ด้านนะคะ เราก็จะตัดตรงแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะแยกในส่วนของสีฟ้าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำจากสีขาวตัวนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากพับริบบิ้นก่อนเลย เราจะพับเหลื่อมกันนะคะ ประมาณนี้ ความยาวที่พับนะคะ เราก็จะวัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ให้ได้เท่ากับ 1 นิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้มือซ้ายของเรากดปลายเอาไว้ มือขวานะคะ ก็กดตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับนะคะ แบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ฝั่งที่เป็นด้านยาว เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน โดยแยกเอาเส้นที่1ออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย ทีนี้เอาเส้นที่2มาคล้องเข้าไป เส้นที่1เอาเส้นที่3นะคะ สอดเข้าไปในรูที่1ตรงนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับกลางออก แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่2เข้ามา แล้วทีนี้นะคะ เราก็จัดให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย เราก็ใช้นิ้วโป้งดันนะคะ ดันเข้าไปแบบนี้ พอกระชับดีแล้วก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ นูนขึ้นแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็น6เส้น หรือว่าฐาน6นั่นเองนะคะ เริ่มจากคู่ด้านล่าง พับขึ้นไปด้านบน ด้านบนนะคะ เราก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้นะคะ ก็จับริบบิ้นโค้ง แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย พอกระชับดีแล้วนะคะ เราก็จะกดทั้ง3ด้านให้เป็นรอยพับไว้ กันริบบิ้นจะเลื่อนหลุดนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำให้เป็นทรงกลม ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมา1เส้น ข้างหลังเราก็คีบไว้แบบนี้นะคะ จับลักษณะนี้เลย แล้วทีนี้เอาเส้นที่2ฝั่งขวามือขึ้นมาทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมด3เส้น แล้วทีนี้นะคะ เราจะวางเส้นแรก จะเป็นเส้นในสุดเส้นนี้นะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่4ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่2ในสุดนะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่3ในสุดนะคะ ถัดกันมาเลย วางลงแล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทน เราก็จะมี3เส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลยนะคะ ส่วนข้างหลังของเราก็จะเป็นแบบนี้ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาสอดล็อกริบบิ้นกัน ก็จะเริ่มจากเส้นแรกนะคะ เส้นข้างในสุดเส้นนี้เลย เราจะวางริบบิ้นลงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่2เส้นนี้ ดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1 ข้างกันกับเส้นแรกที่เราวางลงเมื่อกี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่ 3 เส้นนี้นะคะ เราจะสอดเข้าไปในรูที่ 1 แล้วเบี่ยงออกมารูที่ 2 แบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ดึง แล้วก็จัดนะคะ ให้ริบบิ้นของเรากระชับประมาณหนึ่ง ค่อยๆดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้นิ้วของเราดันเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้เลย ด้านนี้เราจะพาดข้ามริบบิ้น2เส้นนะคะ เริ่มจาก เส้นไหนก่อนก็ได้นับไป เส้นที่1 เส้นที่2 แล้วก็วางลงนะคะ วนจากทางด้านซ้ายนับไป 1 2 แล้วก็วางลง เส้นที่3นะคะ เส้นนี้ก็นับไป 1 2 แล้วก็วางลง เส้นนี้นะคะก็ข้าม2มาเลย ทีนี้นะคะเราจะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ นี่นะคะ ริบบิ้นที่เหลือนะคะที่เป็นเส้นตั้งก็จะมี2เส้นตรงนี้นะคะ ให้เราเอาเส้นแรกก็คือเส้นนี้ จับโค้งแล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1 ข้างกันกับเส้นสุดท้ายที่เราวางลงนะคะ ก็คือเส้นนี้ แล้วทีนี้ก็ดึง เอาเส้นที่2นะคะ จับโค้งแล้วก็สอดรูที่1 เบี่ยงออกมารูที่2 แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะดึง นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาเลย เราก็จะมาดึงจัดในด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะทำให้เราดึงได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้ เราก็จะดึงวนไปแบบนี้นะคะ จนกว่าริบบิ้นของเราจะกระชับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะ เอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สอดข้าม2เส้น หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมเลยนะคะ 2เส้นตรงนี้ ทีนี้เราก็จะดึง เอาเส้นที่2ฝั่งขวามือนะคะ สอดข้าม2เส้น นี่นะคะ 2เส้นตรงนี้ ริบบิ้นก็จะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ นี่แล้วก็สอดแบบนี้วนไปให้ครบทั้ง6เส้นเลย พอเราสอดครบ6เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาไล่ดึงอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เราจะดึงให้ตัวชิ้นงานของเรากระชับเลย จะได้ดูสวยนะคะ ก็ดึงวนไปเรื่อยๆแบบนี้ พอแน่นกระชับดีแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เราก็จะมาทำให้เป็นทรงดอกกุหลาบตูม ก็จะมาเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมา1เส้น แล้วก็จับโค้งลงลักษณะนี้นะคะ นี่ทีนี้นะคะเราก็จะเอาปลายสอดเข้าไปในรูด้านหน้า ของเส้นที่เราทำนะคะ แบบนี้เลย ทีนี้ก็ดึง อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวรูต่อไปที่เราจะสอดเราจะมองไม่เห็น ดึงแค่พอประมาณนะคะ ต่อมาเส้นที่2ด้านซ้ายมือนะคะ เราก็ จับโค้งแบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สอดลงด้านหน้า ของเส้นที่เราทำเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ในแต่ละขั้นตอนเราก็จะทำวนให้ครบ6เส้นนะคะ ค่อยเริ่มขั้นตอนใหม่ อย่างขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ทำวนไปให้ครบ6เส้นเลย พอเราทำครบ6เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะมาไล่ดึงทีละเส้น ดึงให้ริบบิ้นของเรากระชับนะคะ จะได้เป็นทรงดอกกุหลาบตูม แต่ว่าเราอย่าดึงแน่นทีเดียวนะคะ เราต้องค่อยๆดึงวนแบบนี้ ถ้าเราดึงแน่นทีเดียวจะทำให้ริบบิ้นของเรายับยุยี่นะคะ จะทำให้ตัวดอกของเราไม่สวย พอกระชับดีแล้วนะคะ ก็จะได้ทรงดอกประมาณนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย ด้านนี้เราก็จะสอดข้ามริบบิ้น2เส้นนะคะ ก็คือ2เส้นตรงนี้ หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมเลยนะคะ สอดแบบนี้เหมือนกันให้ครบ6เส้นเลย พอเราสอดครบ6เส้นแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ มาตัดในส่วนของปลายริบบิ้นที่เหลือตรงนี้ทิ้งไป โดยเราจะตัดออกให้หมดทั้ง6เส้นเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นดอกกุหลาบตูมแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะนำในส่วนของริบบิ้นที่เราเตรียมไว้อีกชุดหนึ่งนะคะ มาสอดต่อเข้าไป เราจะสอดจากด้านที่เราตัดปลายแหลมนะคะ เราก็จะสอดข้ามริบบิ้น2เส้น หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมเลยนะคะ แบบนี้เราก็เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็เอาเส้นที่2สอดเหมือนกันเลย สอดข้าม2เส้นนะคะ เส้นที่เราสอดตรงนี้จะมีซ้อนกันอยู่2เส้น เราต้องสอดใต้เส้นที่2นะคะ นี่เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เราก็สอดให้ครบทั้ง6เส้นเลย พอครบ6เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ข้างหลังประมาณนี้ ทีนี้นะคะก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา เราก็จะมาทำกลีบชั้นแรกนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ เราจะบิดริบบิ้นนะคะ ไปข้างหลังแบบนี้ โดยที่เราจะบิดให้เท่ากับช่องริบบิ้นข้างล่างตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดประมาณครึ่งริบบิ้นนะคะ กดให้เป็นรอยพับไว้ แล้วก็บิดข้างหลังอีก1ครั้ง เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาปลายของริบบิ้นสอดลงไปในรูด้านหน้าของเส้นที่เราทำแบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับเลย ก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้นะคะ เส้นที่2ก็เหมือนกันเลย บิดริบบิ้นไปข้างหลังนะคะ ให้เท่ากับเส้นริบบิ้นด้านล่างตรงนี้นะคะ เวลาที่เราสอดในขั้นตอนต่อไปจะได้สอดง่ายนะคะ แล้วก็บิดข้างหลังอีก1ครั้ง เสร็จแล้วก็สอดลงไปด้านหน้า นี่นะคะ ของเส้นที่เราทำเหมือนเดิมเลย ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำวนให้ครบทั้ง6เส้นเลยนะคะเราทำครบ6เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา ด้านนี้นะคะเราก็จะมาทำการสอดข้ามริบบิ้น2เส้น โดยที่เราจะสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ระหว่างที่เราสอดเราต้องกดปลายตรงรอยต่อตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ กันริบบิ้นจะเลื่อนตาม นี่นะคะ เราก็จะข้าม2เส้นตรงนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับไปเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ นี่ เสร็จแล้วเส้นที่2นะคะ เราก็จะมีวิธีการสอดที่ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่เราจะเอาริบบิ้นธรรมดาแบบเนื้อทรายนะคะ มาทาบประกบเข้าไปแบบนี้ เพื่อที่เส้นริบบิ้นของเราจะได้แข็งขึ้นนะคะ จะได้สอดง่าย นี่นะคะ จะทำให้เราประหยัดเวลาในการสอดในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะสอดแบบนี้ทำเหมือนกันให้ครบทั้ง6เส้นเลย พอเราทำครบ6เส้นแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะได้แบบนี้เลย ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ด้านนี้เราก็จะมาทำกลีบรอบชั้นที่2กันนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวแก้วจะเริ่มจากเส้นข้างบนก่อนนะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงนี้ นี่นะคะ ให้เราบิดริบบิ้นนะคะ เข้ามาหาตัวดอก ให้ปลายชี้ไปทางด้านซ้าย เสร็จแล้วก็จะดันริบบิ้นลงไปให้สุดนะคะ กดให้เป็นรอยนี่นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้นะคะ เราก็โค้งปลายกลับมาทางด้านขวา ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมปลายแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย ตรงนี้เราจะทำให้ปลายแหลมที่สุดนะคะ จะได้กลีบดอกที่เท่ากัน แล้วก็บิดไปข้างหลังอีก1ครั้ง ข้าม1เส้นตรงนี้นะคะ สอดด้านหน้าของเส้นที่2นะคะ จะมี กลีบให้เราสอดลงไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะข้าม2เส้นตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เส้นที่2ก็ทำเหมือนกันเลย บิด เข้าหาตัวดอกนะคะ แล้วก็ โค้งปลายกลับมาทางด้านขวา จัดให้เป็นปลายแหลมนะคะ แล้วค่อยกดให้เป็นรอย เสร็จแล้วก็บิดไปข้างหลัง แล้วก็จะข้าม1เส้นก็คือตรงนี้ สอด ด้านหน้าของเส้นที่2นะคะ สอดลงไปในกลีบเลย นี่นะคะ กลีบดอกตรงนี้ก็จัดแต่งทีหลังได้นะคะ เส้นที่3ก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ กดให้เป็นรอย แล้วก็บิดไปข้างหลัง ข้าม1เส้นนะคะ สอดด้านหน้าเส้นที่2ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ทำให้ครบทั้ง6เส้นเลย มาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะกลีบนี้นะคะรูที่เราจะสอดก็จะซ่อนอยู่ใต้กลีบที่1นะคะเราจะเปิดกลีบที่1ออกไปนิดหน่อยนะคะแล้วค่อยสอดลงไป แบบนี้ นี่นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการจัดแต่งนะคะวิธีการจัดแต่งเราจะสอดนิ้วโป้งลงไปในกลีบนะคะมือขวาของเราก็ดึงปลายริบบิ้นนะคะ นี่แบบนี้เลยสอดลงไปในกลีบมือขวาก็ดึงนะคะทำแบบนี้นะคะเราจะได้กลีบที่เท่ากันนะคะจะได้ตัวดอกที่สวย เราก็จัดแต่งบนปลายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ดอกประมาณนี้สวยแล้วก็น่ารักนะคะทีนี้เราก็จะมาสอดเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะโดยที่เราจะตัดแบบของเราให้สั้นลงมาหน่อยนะคะ นี่ก็ใช้วิธีเดิมเลย ในขั้นตอนนี้จะสอดยากที่สุดเลยนะคะ นี่เราก็สอด ข้าม2เส้นเหมือนเดิมหรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ถ้า ปลายริบบิ้นของเราเหลือเยอะก็ สามารถตัดเป็นปลายแหลมอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะจะทำให้เราสอดได้ง่ายกว่า นี่นะคะ เราก็จะสอดแบบนี้เหมือนกันให้ครบทั้ง6เส้นเลย ครบแล้วเราก็จะมาดึงจัดแต่งนะคะกลีบของเราให้กระชับ นี่นะคะเราก็ดึงทีละเส้นแบบนี้เลยแล้วทีนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาดูดอกด้านบนด้วยนะคะกลีบไหนที่เราดึงแรงไปเราก็ดึงออกมานะคะกลีบไหนที่เราดึงแล้ว ตอนที่เราสอดนะคะปลายริบบิ้นเลื่อนตามก็จะทำให้กลีบใหญ่นะคะเราก็จัดแต่งใหม่ในขั้นตอนนี้ถ้ากลีบใหญ่เราก็เลื่อนริบบิ้นลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงปลาย พอได้ดอกที่สวยงามตามแบบที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะใช้กรรไกรตัดในส่วนของปลายที่เหลือทิ้งไปตัดออกทั้งหมด6เส้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้เป็นดอกพิมพ์ประกายแบบนี้เลยเป็นลายที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆนะคะอยากให้ลองทำตามกันดูสำหรับลายนี้ถ้าใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย